จังหวัดราชบุรีค่ะส่งมอบถุงน้ำใจพึ่งพา Help Me Back จากมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพาให้แก่ผู้ป่วยโควิด -19 ในพื้นที่ห่างไกลค่ะ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวรี กรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี ประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย พระราชทานพระวโรกาสให้นายแพทย์เจเดชธรรมทัตอารี เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเข้าเฝ้ารับพระราชทานถุงน้ำใจพึ่งพาเพื่อผู้ป่วยโควิด -19 ที่กักตัวอยู่บ้านแบบ Home Isolation หรือผู้ป่วยโควิด -19 ที่กักตัวณศูนย์พักคอย Community Isolation ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยจำนวน 2,000 ชุด เพื่อส่งมอบให้แก่สปสช.นำส่งถุงน้ำใจพึ่งพาจากมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพาไปมอบให้กับผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ สำหรับถุงน้ำใจพึ่งพา Help Me Back ประกอบด้วยเครื่องวัดระดับออกซิเจน ปลอดวัดไข้ ยาฟ้าทะลายโจร ยาพาราเซตามอล บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ยาสีฟัน ซึ่งเป็นสิ่งของที่ผู้ป่วยต้องใช้ในระหว่างกักตัวที่บ้าน ทั้งนี้แพทย์หญิงบาจรีอารีรบนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยนายแพทย์พีรมน นิ่งสานนท์ผู้อำนวยการสปสช.เขต 5 ราชบุรี และสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขจังหวัดราชบุรี เป็นผู้แทนร่วมส่งมอบชุดถุงน้ำใจพึ่งพา Help Me Back จำนวน 100 ชุด ให้แก่ศูนย์พักคอยตำบลหลักเมืองอำเภอเมือง ศูนย์พักคอยศาลาโรงพิธีหลวงสองพี่น้อง วัดบ้านเลือก และศูนย์พักคอยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านอิ่มอุ่นค่ะ